สวัสดีครับแฟนๆ Pokemon ทุกคนอยู่ในช่อง Pokemon แอนิเมชันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องต่อจากเมื่อวานนั่นก็คือเรื่อง Pokemon ประหลาดในอนิเมะภาค 2นะผมนะ ซึ่งคลิปวันนี้จะเป็นตัวที่ปรากฏในภาคหมู่เกาะอเรนทั้งหมดเลยนะผมนะไปฟังดีกว่าว่ามีตัวอะไรบ้างนะผมนะ ตัวแรกเนี่ย เป็นตัวที่ทุกคนต้องรู้จักอย่างดีเพราะเป็น Pokemon ประหลาดที่มีชื่อเสียงที่สุดแล้วล่ะก็คืออีวาร์คริสตัลนะผมนะอีวาร์คคริสตัลปรากฏตัวในตอนที่เกี่ยวกับคริสตัลนะผมนะเป็นตอนที่พวกซาชิเจอคนผู้ชายคนหนึ่งเขาอยากจะมีแรงบันดาลใจในการทำผลงานใหม่ๆนะผมนะก็เลยไปเจอกับ อยากจะเจอกับอีวาร์คคริสตัลซาชิก็ช่วยเจอจนได้ผมนะเป็นอีวาร์คที่มีตัวเป็น คริสตัลทั้งหมดนะครับผมนะ ซึ่งมันก็ตรงตามโปเกเด็กนะเพราะโปเกเด็กอะบอกไว้เลยนะผมนะว่ามัน อีวาร์คเนี่ยตัวปกตินะมันจะชอบแบบอยู่ว่ายในดินนะผมนะแล้วก็กินพวกคริสตัลเป็นอาหาร เนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้อีวาร์คตัวนี้กลายเป็นคริสตัลทั้งตัวนะผมนะ และเพราะผลนี้ทำให้มันเป็นอีวาร์คที่ไม่แพ้น้ำเลยนะผมนะไม่แพ้น้ำเลยกลับไปแพ้ไฟแทนนะผมนะ เพราะไฟก็สามารถหลอมละลายคริสตัลได้เหมือนกับเหล็กนะผมนะ นั่นแหละ แล้ว ตัวต่อไปนะผมนะอีวาร์คคริสตัลเนี่ยก็เป็นตัวที่คนเอามาพูดมาอะไรอยู่บ่อยๆเลยนะผมนะแบบตัดต่อลงไปในเกมซอสทิว อะไรอย่างนี้ด้วยนะผมนะโหเจ๋ง ตัวที่สองนะครับผมนะ ไม่ใช่ตัวที่สองหรอกมันเป็นแบบตัวรวมๆนะผมนะก็คือเป็นตอนที่ซาชิเพิ่งจะมาที่หมู่เกาะเลนได้ไปเจอกับด็อกเตอร์อูจิคิโดนะผมนะ ที่ซาชิจะไปเอาเจสบอล จากเขา ได้พาไปดูพวก Pokemon ที่เขาเลี้ยงเอาไว้นะผมนะเป็น Pokemon ที่มีสีและลวดลายที่แตกต่างจากตัวปกตินะผมนะอย่างบัตเตอร์ฟรีตัวนี้เห็นไหมจะมีลายปีกที่ไม่เหมือนกับบัตเตอร์ฟรีตัวปกตินะผมนะ หรืออย่างนี้นะผมนะตัวนี้จำชื่อไม่ได้แล้วลาฟเลเชียนะผมนะลาฟเลเชียเห็นไหมก็จะมีสีและลวดลายตรงดอกไม้อะที่ไม่เหมือนตัวปกติเช่นกันนะผมนะ ซึ่งด็อกเตอร์เขาบอกไว้เลยนะ ว่าในหมู่เกาะออเรนจ์เนี่ยจะมีสภาพแวดล้อมที่แตกต่างมากจนทำให้มี Pokemon จะต่างไปตามสภาพแวดล้อมนะผมนะ ก็คือคอนเซปต์เนี้ยมันไม่ได้ใช้ในซันมูนนะไอ้ที่แบบเอ้ยรูปร่างเปลี่ยนเพราะสภาพแวดล้อมมันแตกต่างกันเนี่ยมันใช้ตั้งแต่หมู่เกาะออเรนจ์แล้วนะผมนะ เพียงแค่ว่ารูปร่างมันไม่ได้เปลี่ยนนะผมแค่ลวดลายกับสีเปลี่ยนไปนะผมนะ ตัวที่สามนะผมนะ ก็ไม่ใช่ตัวอีกอะมันหลายๆตัวรวมกันอีกเช่นกันนะผมนะก็คือในตอนที่ชื่อว่าเกาะ Pokemon สีชมพูนะผมนะ เป็นตอนที่ซาชิหลงเข้าไปในเกาะนี้โดยบังเอิญจากน้ำวนนะผมนะ จนได้รู้ว่าเกาะเนี้ยมันเป็นเกาะที่มีแต่ Pokemon สีชมพูทั้งนั้นเลยนะผมนะ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าพวก Pokemon เนี่ยไปกินผลไม้ชื่อว่าผลพิงแกนที่มีอยู่บนเกาะนี้ เท่านั้นนะผมนะ เลยทำให้พวก Pokemon พวกนี้กลายเป็นสีชมพูหมดนะผมนะ เนี่ยอย่างปิกาจูของซาชิก็ไปกินข้าวนะผมเห็นไหมกลายเป็นสีชมพูนะผมนะแต่ถ้าทิ้งไว้อยู่ก็กลับไปเหมือนเดิมนะผมนะ เนี่ยชมพูหมดเลย แล้วตัวสุดท้ายเป็นตัวที่เรียกได้ว่าพีคที่สุดเลยก็ว่าได้นะผมนะเป็นตัวที่คนหลายคนอาจจะยังไม่สังเกต นะผมนะก็คือในตอน Pokemon สีชมพูเนี่ยแหละเกาะ Pokemon สีชมพูเนี่ยแหละ คือเคนจิอ่ะเขาพูดว่าไอเกาะพิงแกนเนี่ยมันเป็นเกาะที่ถูกน้ำวนล้อมรอบอยู่นะผมนะประเด็นคือ ในภาพอ่ะมันโชว์แผนที่ขึ้นมานะผมนะ แล้วประเด็นคือในแผนที่นั้นอ่ะมันดันมีรูปตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่นะผมนะตรงเนี้ยเห็นไหมเดี๋ยวผมซูมให้เนี่ย เหมือนมังกรทะเลเลยนะผมนะเห็นไหมโอ้โหเท่มากเลย ซึ่งจากการวิเคราะห์มโนคาดเดาของจากผมนะผมคิดว่าไอ้ตัวเนี้ย มันอาจจะเป็น Pokemon ในตำนานของหมู่เกาะออเรนจ์ก็ได้ เพราะอย่างที่บอกว่าทุกเขตอ่ะมันจะต้องมี Pokemon ในตำนานของตัวเองอยู่แล้วนะผมนะ หมู่เกาะออเรนจ์ไม่เคยมีไงไม่แน่ไอ้นี่อาจจะเป็น Pokemon ตำนานของหมู่เกาะออเรนจ์ก็ได้นะผมนะ ลักษณะคล้ายมังกรทะเลอ่ะโอ้โห ถ้าเกิดมีจริงคงเท่ใช้ได้เลยแหละน่ากินขามใช้ได้เลยนะผมนะ ทุกคนคิดว่ายังไงกับ Pokemon ประหลาดในคลิปที่2นี้ก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับวันนี้มีแค่นี้แหละ ขอบคุณครับทุกคนที่ดูอย่างผม สวัสดีครับ